สวัสดีครับ ผมมีเหรียญมาเลเซียมาให้ชมกันครับ นี่คือเหรียญมาเลเซียได้รับเป็นเจ้าภาพของโอลิมปิกเกมนะครับ สภาพเหรียญก็ 90% นะครับ ด้านข้างก็จะมีตัวเขียนว่า Satu
Ringgit.
ringgit นะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ ผลิตมา1 ล้านเหรียญนะครับ นี่นะครับ หากใครสนใจนะฮะ ที่จะครอบครองเหรียญนี้ไว้เป็นที่ระลึกหรือว่าสะสมนะครับ สามารถประมูลมาได้นะฮะ นี่นะครับ
ช่องทางการติดต่อ
ช่องการติดต่อนะครับ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างของ YouTube ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งไว้ติดต่อนะครับ เบอร์โทรครับ ขอบคุณครับ